สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้อย สิพามาต้มปลาคอใหญ่เด้อค่ะเด้อ ต้มปลาคอใหญ่ใส่มดแดงว่าซั่นเซฟเพิ่นกำลังเอามดแดงอยู่อยู่ใส่เราได้จักหั่งเรา
ห้างหนึ่งกันห้างหนึ่งเออ
ได้หั่งหนึ่ง
บ่ทันพ่อมันบ่ทันพ่อนี่ล่ะโตหมด
ใส่เราโตมัน โอ้หลายเติบเราตนบ่ทันพ่อบ่
บ่ทันพ่อมันหมอใหญ่ปลาคอดังโตบ่ลือบ่ลาครับ
เอาขึ้นระวังโอ้ย ผ้าพริกเด้ออุ้ย
ปีแล้วนะครับเด้อมาแข่งมันเห็นห้างแน่
เหล็ก ใส่เราหั่ง
นี่
ใส่
เออพุ่นไปทายพุ่นละนี่
หั่งหมดบ่นะ
นี่ละห้างหมด
<laughs> เออเอาเอาเอา
โอ้ยเลยหลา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 ย
หลายแล้วหลายแล้ว
หลาย กัดหอดคนครับ เซเพียนต้มปลา
เออ ใส่เหรอ
นี่นี่นี่
อืม
ปูคือว่าแป้งมาทา
เอามดแดงเข้าไปใส่ต้มปลาต้มปลาข้อใหญ่
ครับ ไปพ่อแล้ว
ไปของกินบ้านๆอีสานบ้านเฮาต้มปลาใส่มดแดงเด้อค่ะเด้อ
มาให้มาหน้า
มาให้มาหน้ากินแบบ บ้านๆเฮาลูกทุ่ง บ้านๆเฮานี่ละแซ่บ ใส่เหรอปลาเตรียมเหรอบ่
นี่
ใส่เหรอปลาคอ ปลาคอปลาโอ้ปลาคอใหญ่ ปลาคอปลาช่อน อ้าวนี่หม้อแกง
ครับนี่หม้อแกงครับ
น้ำเดือดน้ำเดือดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้ว
เออเอาปลาใส่บ่บาน
ใส่ปลา
โทษทุบตะไคร้ใส่เลยเป็นต้นเลย
พูนนะครับ ตอนปลาคอใหญ่ครับ
โอ้ยปลาคอใหญ่เอา หุ่น
นี่หัว หัวปลาคอใหญ่
ว่ามันโตเป็นโลหุ่นบ่
ตัวละเป็นโลคนละสองตัว
สองตัวกับสองโล
อืมโลสองโลกว่า
อืม
สองโลสามโล
นี่ใส่
อืม ใส่เลยถอกลงเลย
นี่ครับ เดี๋ยวให้มันเดือดจังหน่อยเอาหมดแดงใส่
โอ้ย ตำแนวบังไฟซะ ร้อยมันเดือดจังเอาหมดใส่บ่
ครับ ปิดก่อนเด้อ นี่ครับเดือดผ่านผ่าน เดือดผ่านผ่าน
ระวังล่อให้ปลาสุกมันกัดน้ำเดือดแล้วแม่นบ่สิใส่มดแดงบ่บาด
สีใส่หมดแดงครับ
เออนั่นเอามดแดงใส่ลงไป
เซฟเสียหมดแดงใส่นะครับเด้อนี่หมดแดง
โอ้ยนี่ล่ะ
นี่ครับใส่หมดแดงต้มแบบ เศร้าไห้เศร้าหน้าบ้านเฮาครับมากินเขาอยู่ป่าอยู่หน้า
กินข้าวปลามื้อนี่กินข้าวปลา
กินเขาป่า ครับ โอ้ใส่หลายพอควร ใส่ซ้ำนี่ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวถ้าซิมก่อนถ้าผสมยังใส่อีก
หลายเติบบ่เด้ติ
หลายเติบแล้ว
ว่าท่านปรุงเคียงกันบ่นี่
บ่ท่านได้ปรุงเครื่องเดี๋ยวใส่น้ำปลาชูรสก่อนนะครับ
เออเอาหยังใส่มาใส่เลยบาดนี่มาปรุงเคียงเลยบาดนี่ ต้มปลาคอใหญ่ หรือว่าปลาหลิมนั่นละเด้อพี่น้องเอ้ย
ดับแรกใส่เกลือครับ
เออใส่เกียร์ใส่ลงไป
ใส่เกลือ
ใส่เกียร์ซ้อนหนึ่ง
อันดับที่สองใส่ชูรสครับ
อืม
ชูรส ชูรสอีกจักหน่อย ความแซ่บ และที่น้ำปลา
น้ำปลา
ครับน้ำปลาใส่เข้าไป พอก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจึงซิมเบิง ซิมเบิงความพอดีความเข้มความจาง ถ้าผสมใส่บักนาวอีกโอ้อันใส่หมดแดงอีกบ่ผิด โอ้น่ากินน่ากินครับ เดี๋ยวซิมมึงนะครับเนาะ
ซิมมึงกันนะ
อยากจางอยู่ครับ
อยากจางจางหยังจางสมหรือจางหยัง
สมพอดีแล้วครับแต่ว่าเกลือน้ำปลาเกลือน้ำปลา
รสชาติรสชาติเออ
เกลือน้ำปลาใส่อีกเนาะ
ใส่น้ำปลาอีก
เออ
บ่ใส่รสดีบ่
รสดีเพิ่นบ่มักกัน
บ่เพิ่นบ่มักรสดีว่าซั่น แสดงว่าบ่บ่เป็น <laughs>
บ่บ่มักก็ใส่จักหน่อยได้ก็ดี
ก็ดีแหล้วเนาะฟังแต่ว่ารสดีแน่
ใส่รสดีจักหน่อยเนาะครับเนาะสิได้เป็นเพิ่มรส
เออนั่นล่ะ
นี่
ปรุงรสให้มันแซ่บๆซั่นตัว
น้ำปลาบานความสมได้แล้วเด้
อืม กับน้ำส้มเราบ่เย็น
อืม
เตรียมมะขามไว้บ่ได้ใส่เลยเห็นบ่
บ่บ่บ่ได้ใส่หรอก <laughs> ยันบ่สม แล้วก็คนจักหน่อยเนาะครับเกลือมันแตก ให้เกลือแตกเกลือหยังแล้วเรียบร้อยปุ๊บก็ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งเด้อครับเด้อบานนี้ซีมน้ำมันก่อน
อ้าว
เป่าก่อนเดี๋ยวสิลวกปาก อืมแซ่บแซ่บคัก
แซ่บ แซ่บคัก
แซ่บโพดแซ่บโพดแซ่บอีหลีเหรอ
เออ <laughs> สมก็พอดี
สมพอดีครับสมพอดี ตัวนี้สิไปปล่อยต้นมันก่อน
อืมมันก็ขึ้น
มันก็ขึ้น
ขึ้นสีเบิด
ครับเดี๋ยวขึ้นสีเบิด
หลังจากต้มปลาแล้วเฮาก็มีข้าวปุ้นเด้อค่ะเด้อ ข้าวปุ้นสี่กิโลว่าซั่นปุ่นน่ะ น้ำยาก็ด้วยเชฟเพี้ยนละนี่ อ้าว ตะหลิวอยู่ไสคือบ่มาตักให้เบิ่งแหน่
ตายแล้ว
อ้าวบาดนี่ตักตักต้มปลาเฮา
เบิ่งได้บ่ล่ะ เบิ่งได้บ่เอาโทรศัพท์ไปใกล้กันก็ได้
อีหมีมาไหมหมีหมี
เอาหมอนอยู่บ่หมอนให้น้อง
ไปนอนอยู่ไปไปไป
ตำบักหุ่งตำสมบาดนี่เอา ได้บักนาวบ่บาดนี่
จะมาแซ่บ
ว้าย เฮ้ย
บ่ครับ
ลงลง
กินครับ เด็กเหี่ยวออกสิจ้าจ้า
ผงชูรส
ชูรสอ่า
ผงนัว
ปลาร้าหรือว่าปลาแดกอ่าปลาแดก ต้มสุกเท่านี้ละเอา เดี๋ยว
ยาโทรศัพท์ยาโทรศัพท์คือ
โคกหน่อย
อืม
<laughs> ตำแห้งบ่ได้
ว่าเปลี่ยนแหน่โคกว่าซั่น ตำยามใดก็แซ่บคือเก่า
เอามาแม่เขามากินน้ำกันน่ะ
นั่นนั่น โอ้ยยาวไม่ทัว
ขอกินผักนาว
ใส่เราน้ำข้าวปุ้นเฮาเบิ่งกันน่ะ
นี่ครับน้ำข้าวปุ้น ปลาซ่อนโตเบลเลอร์ครับเพชรน้ำยา
น้ำยาปลาแม่นบ่นี่
น้ำยาปลา พร้อมกับตีนไก่นะครับเด้อเบิ่งตีนไก่โอ้ยน่ากินบ่ครับนี่ ปาดลูกตีนไก่มีแต่ตีนใหญ่ๆอวบๆเด้อครับเด้อเบิ่งแน่เบิ่งแน่ตีนไก่
<laughs>
เอาน้ำยาเฮ็ดน้ำยาปลาคอปลาซ่อน
อืม
แล้วที่นี่ กะลูกสิ้นนี่ครับใส่ลงไปอีกหม้อนี่เข้มข้นขนาดเด้อครับเด้อความแซ่บความนัวนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่
อืม
เอาเครื่องเครื่องปรุงเครื่องคางเคียงมีหลายครับนี่ ถั่วงอก เส้นครับสี่กิโลครับมันหลายคนอยู่นี่ต้องกินกันหลายๆเนี่ยสี่กิโลแล้วครับเนาะ นี่แหละคือสีกินกันพากันกินอยู่ไฮอยู่หน้า
เออ
ตามธรรมชาติ
กินข้าวปลากินข้าวปลา
กินข้าวปลาแล้วก็กินเขาวแล้วก็ใครอยากขนมจีนก็กินขนมจีนกินข้าวปุ้นอย่างนั้นแหละครับ
อืม เออ